มาซาอากิ โนอิริประกาศน็อกซุปเปอร์บอน แต่ซุปเปอร์บอนก็มั่นใจว่าจะหยุดโนอิริได้คู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ เราจะมาวิเคราะห์กันในคลิปนี้ ก็โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนมาวิเคราะห์คู่มวยหยุดโลกระหว่างมาซาอากิโนอิริปะทะซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ คนนี้ก็อาจจะเจอกันใน ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับท่านผู้ชม ก็เรียกได้ว่าก่อนการแข่งขันก็เกิดกระแสขึ้นมาเป็นอย่างมากนะ เพราะว่าทางฝั่งมาซากิโนอิริก็ประกาศจะน็อกซุปเปอร์บอนและขึ้นแท่นเป็นแชมป์โลก ONE Championship รุ่นเฟเธอร์เวทส่วนตัวของซุปเปอร์บอนนะครับเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์จากสื่อ ONE Championship นะครับเขาก็บอกว่ามั่นใจนะครับว่าจะหยุดมาซากิโนอิริได้ ซึ่งคู่นี้ผลการชกจะเป็นยังไงผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังกันนะครับท่านผู้ชม ว่าใครมีเปอร์เซ็นต์การชนะสูงกว่ากันระหว่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินแข้งกิโยตินปะทะกับมาซาอากิโนอิรินะครับ และก่อนที่จะเริ่มการวิเคราะห์ก็ทำความรู้จักกับนักมวยทั้งสองท่านนี้ก่อนนะครับ เริ่มไปที่ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ นักมวยคิกบ็อกซิ่งเบอร์ต้นๆของโลกนะครับ อดีตก็เคยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ เป็นนักมวยที่ดีที่สุดปอนด์ต่อปอนด์นะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งและในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ถือได้ว่าซุปเปอร์บอนก็เป็นนักมวยฝีมือที่เก่งเอาเรื่องนะครับจากทางฝั่งประเทศไทยนะครับผ่านนักมวยเบอร์ต้นๆมาหลายคนไม่ว่าจะเคยเจอแสนชัยก็เคยเจอสิทธิชัย เปโตรเซียน มารัตกิกอเลียน และก็อีกหลายๆคนนะครับ พี่แกก็ผ่านมาเยอะมากนะครับสำหรับกระดูกการผ่านมวย ต่อไปเราก็ต้องมาทำความรู้จักมาซาอากิโนอิรินะครับ นักมวยดาวรุ่งมาใหม่นะครับ ฟอร์มล่าสุดก็กดน็อกตะวันฉายนะครับ ก็เลยทำให้พี่แกครอบครองแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาลรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ เตรียมเจอกับซุปเปอร์บอนในไฟต์หน้า ตัวของมาซากิก็เป็นเบอร์ต้นๆของคิกบ็อกซิ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นนักมวยจากทางฝั่ง เค วัน ถึงแม้ไฟต์การชกใน ONE Championship จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เขาก็พิสูจน์แล้วก็และเขาก็พัฒนาขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ชนะติดต่อกันถึง สอง ไฟต์ติด มาต่อไปนี้เราก็จะเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับ ว่าใครมีเปอร์เซ็นต์การชนะสูงกว่ากันนะครับ ผมก็จะใช้อยู่ สี่ หลักการในการวิเคราะห์นะครับ เรื่องแรกฝีมือในกติกาคิกบ็อกซิ่ง เรื่องที่ สอง น้ำหนักของอาวุธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอก เรื่องที่ สาม ความทนทานนะครับ และก็เรื่องที่ สี่ แบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะวิเคราะห์อยู่ สี่ เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็เริ่มการวิเคราะห์ไปที่เรื่องแรกนะครับฝีมือนะครับ เทียบกันระหว่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินปะทะกับมาซาอากิโนอิริผมก็มองได้ว่านะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ยังเป็นซุปเปอร์บอนนะครับที่มีฝีมือเหนือกว่านะครับ เนื่องจากเขาก็เป็นนักมวยฝีมือเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นการฉากหลบ การเตะ การถีบ การแทงเข่าอะไรนะครับ ดูสวยสดงดงามนะครับ ต่างจากมาซากิโนอิรินะครับที่เป็นมวยสายไฟเตอร์ออกอาวุธน้อยนะครับ แต่เน้นๆ เขาก็จะเน้นไปทางด้านต่อยหมัดและก็เตะขานะครับสำหรับมาซาอากิ ต่อไปแล้วก็จะมาวิเคราะห์เรื่องน้ำหนักของอาวุธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าไม่มีศอกนะครับ เนื่องจากในกติกาคิกบ็อกซิ่ง น้ำหนักหมัดเทียบกันระหว่างซูเปอร์บอนกับมาซากิแล้วก็เขาก็ยังเป็นมวยหมัดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ เรื่องหมัดให้ไปที่มาซากินะครับ หนักหน่วงรุนแรงกว่าซูเปอร์บอนร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อไปน้ำหนักของแข้งนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ให้ไปที่ซูเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ เนื่องจากเป็นมวยเตะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับสำหรับซูเปอร์บอน ส่วนมาซากิก็เตะแรงเหมือนกันนะครับ แต่ออกน้อยกว่านะครับ ดังนั้นเรื่องเตะผมให้ไปที่ซูเปอร์บอนนะครับท่านผู้ชม ต่อไปนะครับน้ำหนักของเข่านะเทียบกันระหว่างมาซากิโนอิริและซูเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ ทั้งคู่ก็ใช้เข่าเป็นทั้งคู่นะครับ แต่ผมก็ยังมองว่าซูเปอร์บอนดูดีกว่านะครับในการแทงเข่านะครับ ตัวของซูเปอร์บอนเขาก็ดักแทงแต่ไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับเขาแทงแล้วเขาจะโถมไปข้างหน้านะครับทำให้ไม่มีจังหวะให้มวยหมัดได้ต่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ตะวันฉายไปแพ้มาซากิโนอิริต่างจากซูเปอร์บอนนะครับท่านผู้ชม ต่อไปแล้วก็จะมาวิเคราะห์เรื่องความทนทานนะครับ เทียบกันระหว่างซูเปอร์บอนและมาซากิโนอิริ ซูเปอร์บอนก็เคยน็อกให้กับนวมใหญ่นะครับ แต่มาซากิก็เคยแค่โดนนับนะครับ ดังนั้นนะครับเรื่องคะแนนความทนทานยังไงก็เป็นนักมวยสายไฟเตอร์นะให้ไปที่มาซากิโนอิรินะครับ ทนทานกว่าซูเปอร์บอนแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ต่อไปแล้วก็จะมาวิเคราะห์เรื่องแบตเตอรี่นะครับ ต่อยกัน ห้า ยก ถ้าเทียบกันแล้วนะครับผมก็มองว่ามาซากิดูเหนือกว่านะครับซูเปอร์บอนนะครับในเรื่องแบตเตอรี่นะครับซูเปอร์บอนพอถึงยกสองไปปลายเขาก็หมดแล้วนะครับ ต่างจากมาซากินะครับเจอกับตะวันฉายก็เดินบทเดินบี้นะครับห้ายกไม่น่ามีปัญหานะครับท่านผู้ชม ต่อไปนี้ผมก็จะสรุปคะแนนและตีเป็นเปอร์เซ็นต์การชนะนะครับ ทางฝั่งซูเปอร์บอนมีอยู่ สาม คะแนนและมาซากิมีอยู่ สาม คะแนนนะครับ ดังนั้นนะครับเปอร์เซ็นต์การชนะคู่นี้ออกไปที่ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห คู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะสูสีมากๆนะครับท่านผู้ชมคะแนนออกไปที่ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ คู่นี้น่าจะจบลงด้วยการแพ้หรือชนะนะครับ แต่น่าจะเป็นคะแนนนะครับ น่าจะไม่มีการน็อกเอาท์เกิดขึ้นสำหรับใครจะเล่นคู่นี้ก็เดากันเอาเองนะครับ ผมวิเคราะห์ออกไปที่ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลางแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าหลักการวิเคราะห์ของผม ผมก็ไม่ได้นัดกันมานะครับ ผมก็ไม่นึกว่าคะแนนมันจะออก ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ ด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าถามตามความชอบของผม ผมก็ชอบซูเปอร์บอนนะครับ เนื่องจากนะเป็นมวยฝีมือที่ขึ้นก้านคอได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งอัตราชนะคะแนนมันจะอยู่ที่ซูเปอร์บอนนะครับ แต่อัตราชนะน็อกมันจะไปอยู่ที่มาซากิโนอิรินะครับท่านผู้ชม ถ้ามาซากิโนอิรินะครับน็อกซุปเปอร์บอนได้เขาก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะครับที่จะชนะนะ แต่ถ้ามาซากิโนอิริจะชนะคะแนนซุปเปอร์บอนผมว่าเป็นเรื่องที่ยากนะครับ เนื่องจากมวยฝีมือเขาเก็บคะแนนเก่งนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่บอกว่าซุปเปอร์บอนจะกินขนมผมบอกได้คำเดียวเลยว่า ไม่ใช่ขนมอย่างแน่นอนนะครับ ตัวของมาซากิโนอิริก็ประมาทไม่ได้นะครับ หมัดนี่โคตรหนักนะครับ สามารถปิดเกมซุปเปอร์บอนได้ตลอดเวลาเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ถือได้ว่านะครับเป็นคู่มวยที่น่าดูน่าจับตามองนะครับสำหรับ สอง คู่นี้ระหว่างมาซากิโนอิริและซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ เกิดกระแสแรงเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเจอกันจริงๆก็คงสนุกน่าดู แต่คนที่ชนะในครั้งนั้นนะครับ ก็จะได้ครอบครองแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าซุปเปอร์บอนเขาก็ได้เข็มขัดคิกบ็อกซิ่งจากการที่ชิงกิสอาราซอฟนะครับไม่ยอมมาต่อยกับเขานะครับทำให้นะครับเข็มขัดนี้กระเด็นมาที่บ่าของซุปเปอร์บอนแบบไม่ต้องออกแรงแม้แต่อย่างเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ใครที่ชนะในไฟต์นี้นะครับตัวของชิงกิสอาราซอฟเขาจะกลับมาชิงแชมป์อีกครั้งนะครับ เนื่องจากเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์จากสื่อหลาย ๆ สื่อนะครับ ว่าเขาจะกลับมาหลังจากที่ใครก็ตามนะครับ ครอบครองแชมป์โลกเส้นนี้อยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ผมก็ขอให้เป็นซุปเปอร์บอนนะครับ เนื่องจากทั้งคู่ก็ปากแจ๋วใส่กันเยอะมากนะสำหรับชิงกิสอาราซอฟ และซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับท่านผู้ชม ชิงกิสอาราซอฟเขาก็บอกว่าเขาต่อยกับซุปเปอร์บอนที่ไหนก็ได้กติกาไหนก็ได้มาเลยนะครับซุปเปอร์บอนแค่พูด blah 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 นะครับไม่มีอะไรมาก ตัวนี้ก็คือการให้สัมภาษณ์ของชิงกิสอาราซอฟนะครับ ส่วนซุปเปอร์บอนก็บอกว่าเออเขาเจอกับชิงกิสที่ไหนก็ได้นะครับ ต่อยที่พัทยาอะไรประมาณนี้ครับ คู่นี้ก็เกิดกระแสขึ้นแรงมากๆนะผมอยากให้ต่อยกับชิงกิสนะครับ คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องของผมด้วยนะบ๊ายบาย